เวลาที่พี่น้องประชาชนคนไทยมอง ยิ่งลักษณ์ชินวัตร เขาจะเห็นภาพของนางสาวเครือฟ้า ในสายตาพี่น้องประชาชนเขามองแพทองธารชินวัตร เขามองแพทองธาร มีบุคลิกลักษณะเป็นนางอิจฉา ผมเคยพูดไว้ หลายต่อหลายครั้ง ตั้งแต่ ที่ แพทองธารชินวัตร ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี ผมบอกกับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศว่า แพทองธารชินวัตร แตกต่างจากยิ่งลักษณ์ชินวัตร เวลาที่พี่น้องประชาชนคนไทยมอง ยิ่งลักษณ์ชินวัตร เขาจะเห็นภาพของนางสาวเครือฟ้า ซึ่งเป็นตัวแทน ผู้หญิงจากภาคเหนือที่ถูกหลอก ประชาชนจะเกิดความสงสาร เป็นตัวแทนของผู้หญิงภาคเหนือที่ถูกหลอกถูกรังแก ประชาชนจะมีความรู้สึกสงสาร ประชาชน จะ ห่วงหาอาทร ประชาชนจะให้กำลังใจและสุดท้ายจะมีคนออกมาปกป้อง นั่นก็คือภาพของยิ่งลักษณ์ชินวัตรตั้งแต่เป็นนายกรัฐมนตรี ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2554 จนกระทั่งถึงวันที่ถูก รัฐประหาร พี่น้องประชาชนคนไทยยังมองยิ่งลักษณ์ชินวัตรใน ลักษณะเป็นบุคคลที่น่าสงสารเป็นบุคคลที่น่าเห็นใจเพราะถูกกระทำเพราะถูกรังแก พูดง่ายๆก็คือ คนไทย มอง ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเหมือนกับ มองนางเอกในละคร ไทยที่ถูกนางมารร้าย รังแก ส่วน ภาพ ของแพทองธารชินวัตร ในสายตาพี่น้องประชาชนเขามองแพทองธารชินวัตร เขาไม่ได้มองเป็นสาวเขื่อฟ้า เขาไม่ได้มองว่า เป็นคนที่น่าสงสารเพราะถูกรังแกแต่ เขามองแพทองธาร มีบุคลิกลักษณะเป็นนางอิจฉา เป็นตัวโกงในละคร เป็นนางมารร้ายในละคร น่าหมั่นไส้ น่ารังเกียจ นี่คือความรู้สึก ที่พี่น้องประชาชน มองแพทองธารชินวัตร และภาพนี้ยิ่งปรากฏชัดปรากฏชัด ทุกครั้ง ที่แพทองธารชินวัตร ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน หน้าตา บุคลิก ล้วนแล้วแต่เป็นบทของนางอิจฉาหรือนางมารร้ายในละครไทยทั้งหมดทั้งสิ้น ออกมาปกป้องทักษิณบ้างออกมาปกป้อง ยิ่งลักษณ์ บ้างแต่ละครั้งที่ออกมาพูดแต่ละครั้งที่ออกมาแสดงความคิดเห็น ไม่มีความน่ารัก ไม่มีความอ่อนโยน ไม่มีความน่าทนุถนอม มีแต่ความน่า หมั่นไส้ สร้างความ รังเกียจสร้างความเกลียดชัง ให้เกิดขึ้นในหมู่ พี่น้องประชาชนคนไทย อย่างเมื่อวานนี่ครับ ยิ่งออกมาปกป้องทักษิณด้วยเหตุผลที่ไม่เป็นเหตุผล เป็นเหตุผลข้างๆคูๆตอบแบบเลี่ยงบาลีแถ บ้านผมเรียกว่าไม่ได้มุดน้ำแต่มุดขี้ดินแห้งไปเลยนี่กรณีนายกรัฐมนตรีสองคนเนี่ย ว่าไม่ใช่คู่แข่งเพราะเขาเป็นพ่อ เขาไม่ได้พูดเรื่องนั้นเขาพูดเรื่องว่าการแสดงบทบาทของทักษิณชินวัตรมันด้อยค่า นายกรัฐมนตรีตัวจริงก็คือแพทองธาร มันจึงกลายเป็นว่าแพทองธารเป็นนายกตัวปลอมทักษิณเป็นนายกตัวจริง มันสร้าง ความอัปยศให้กับ ผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี คนไทยเขาห่วงเรื่องนี้กันแต่ แพทองธารนางก็แถไปอีกเรื่องหนึ่ง ยิ่งนางแถมากเท่าไหร่ ความน่าหมั่นไส้ บทบาท ความเป็นนางอิจฉาหรือนางมารร้ายมันยิ่งจะ ประทับตา อยู่ใน แพทองธารชนิดว่าแยกไม่ออกเลยว่านี่ คือตัวอิจฉาในละคร นางมารร้ายในละครหรือนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ด้วยความรู้สึกนี้ ผมรู้สึกได้ถึงอนาคต ว่าคนจะออกไปบนท้องถนน แล้วแห่ไล่ แพทองธารชินวัตรมากมายกว่าคนออกไปบนท้องถนนแล้วแห่ไล่ยิ่งลักษณ์ ชินวัตร เป็นเท่าทวีคูณครับ เพราะภาพของยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นนางสาวเครือฟ้าบทนางเอกนะครับ เป็นคนน่าสงสารถูกคนรังแกถูกคนข่มเหงแต่ภาพ ของแพทองธารในสายตาของพี่น้องประชาชนคนไทยวันนี้คือนางมารร้าย นางอิจฉา หน้าด้านหน้ามันไส้ดื้อตาใส นี่คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนคนไทยมองไปแล้วสรุปภาพว่าแพทองธารเป็นอย่างนี้ ก็ต้องเตรียมตัวรับมือให้ดีนะครับคุณแพทองธารเพราะบทบาทของการเป็นตัวร้าย เป็นนางอิจฉาเป็นนางมารร้ายในละครนั้นมันทาบทับบทบาทของนายกรัฐมนตรีในขณะนี้เหลือเกิน และต้องบอกอีกนะครับว่า ขบวนการที่พี่น้องประชาชนจะลงถนนมาขับไล่ นางแพทองธารนั้นมันก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้ว เดี๋ยวประชาสัมพันธ์ไว้ วันเสาร์ที่ 11 มกราคม ก็จะมีการจัดชุมนุมเพื่อซ้อมในการขับไล่รัฐบาลแพทองธารขึ้นอีกครั้งเป็นครั้งแรกของปี 2568 เขาจะจัดการที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลาริมถนนราชดำเนินโดยคณะนักศึกษาประชาชนเพื่อการปฏิรูปประเทศไทยกองทัพธรรมสปปส.เนี่ยเขาจะไปจัดกัน ถ้าพี่น้องประชาชน วันนั้นอยากจะไปร่วมกันเพื่อซ้อม ในการชุมนุมเดินขบวนขับไล่ รัฐบาลแพทองธารนายกแพทองธารก็ไปกันนะครับวันที่ 11 มกราคมน่าจะเริ่มตั้งแต่เวลาเที่ยงเป็นต้นไปที่อนุสรณ์ 14 ตุลา สี่แยกข้อกัวใกล้ๆกับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนินกลาง สภาพ ของประเทศไทยในปี 2568 ที่มีนายกรัฐมนตรีที่มีบทบาท มีภาพลักษณ์ เป็นนางอิจฉานางมารร้ายหรือตัวโกงในละครไทยเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น เรื่องที่หนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ รัฐบาล ปกครองประเทศไม่ได้ เรื่องที่สอง ประชาชนในประเทศส่วนใหญ่จะไม่ยอมรับ การปกครองของรัฐบาลแพทองธารและพรรคเพื่อไทย เรื่องที่สาม จะเกิดการเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชนโดยทั่วไป ทั้งกลุ่มพี่น้องประชาชนที่ต้องการจะขับไล่รัฐบาล ทั้งมวลชนที่คุณพ่อของนายกรัฐมนตรีเริ่มปลุก มวลชนให้ออกมาปกป้องรัฐบาล จะเกิดการเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชนทั้งสองกลุ่ม ทั้งกลุ่มที่ต้องการจะขับไล่รัฐบาล ทั้งกลุ่มที่ต้องการจะปกป้องรัฐบาล จะเกิดการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไป และ เรื่องที่สี่ที่จะเกิดขึ้นก็คือ เมื่อเกิดการเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชนโดยทั่วไป ทั้งกลุ่มที่ต้องการจะขับไล่รัฐบาล ทั้งกลุ่มที่ต้องการจะปกป้องรัฐบาล ผู้ถือดุลอำนาจตัวจริงในประเทศไทย ก็จะต้องตัดสินใจทางการเมืองเพื่อยุติ และหาทางออกต่อวิกฤตทางการเมืองที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ จะหาทางออกแบบไหนจะยุติแบบไหนจะในระบบ นายกรัฐมนตรีแพทองธารลาออก นายกรัฐมนตรีแพทองธารยุบสภาหรือจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบอื่น ก็เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนทั้งหลายทั้งประเทศจะต้องจับตาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ในการหาทางออกจากวิกฤตทางการเมืองครั้งนี้ โดยสรุปก็คือ จบไม่สวยครับแพทองธาร